เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Roblox Gaming นะครับ วันนี้ ก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Roblox เหมือนเดิมกันในแบบที่มีชื่อว่า Survive the Killer นะครับ ก็กลับมาเล่นกันนะครับช่วงนี้อัดคลิป Survive the Killer บ่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะอาจจะเป็นเกมอื่นบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่ Survive the Killer นะครับ อาจจะเป็น Murder Mystery Piggy บ้างนะครับ เออฆาตกรอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมบุกเข้ามาช่วยเพื่อน โอ้ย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  ตกใจหมด เออเก็บโอเคเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ฮะเราก็ รีบปั่นเลยครับ รีบวิ่ง
เดี๋ยวไปวัด
นะฮะ
หาวินเนอร์นะ
ก็ โอ้ยโอ้ยเพื่อนล้มว่ะ โอ้ my gosh E E E O O รู้สึกว่า ฆาตกร killer จะเป็นเจสัน มาเคอร์เมเยอร์นะฮะ Oh my gosh Oh my god
ทำไมไม่เอาไปชาร์จตอนเนี้ย
โอ้ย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  เฮ้ เดี๋ยว <coughs> ทางช่องเราจะเปิดให้รับสมัครเข้ากลุ่มแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าผมจะรับสมัครเพียงแค่10 บาทนะครับ ใช่ครับ ถูกมากนะครับ ถูกที่สุดที่ผมเคย ถูกที่สุดแล้วครับ ไม่น่าจะมีช่องอื่นทำแน่นอนนะคือ10 บาทนะครับ กับการสมัครเข้ากับการสมัครนะครับ ซึ่งถ้าคุณสมัครคุณก็จะได้เหรียญตานะครับ เป็นเหรียญตารูป <laughs> ตัวละครผมเนี่ยแหละเป็นตัวนี้ที่ผมที่ใส่อยู่นะครับ เป็นแบบเป็นเด็กจนเป็นตัว baby จนเป็นร่างโตอะครับ เป็นร่างแบบตัวหล่อๆเท่ๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้อะไรนะ แล้วถ้ายิ่งอยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะ <coughs> ได้สติกเกอร์ไปใช้ฟรีนะครับ สติกเกอร์สักประมาณสติกเกอร์ กี่ ถ้าเกิดว่าอยู่ครบ1 เดือนนะครับ จะได้สติกเกอร์ไปใช้ฟรี <coughs> แล้วก็ ผู้ที่ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะ ได้สามารถ ตอบคอมเมนต์ผมได้ระหว่างตอนที่ผมกำลังเล่นแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ นั่นแหละครับ <laughs> ผมก็อธิบายไม่ออกเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ ผมยังเป็นแบบมัน คนที่ ยังเป็นเด็กอะพูดง่ายๆฮะยังเป็นเด็กที่มาลง YouTube ทำไมก็ไม่รู้นะครับผมไม่เข้าใจตัวเองเลย คืออยากให้คือผม คืออันนี้ก็เป็นอันนี้เนาะ แบบนะอุ้ย โอเคนะฮะเราจะ FK อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค
พี่โลเขียนชื่อน้องให้หน่อย
เราจะ FK อยู่ตรงนี้นะฮะ
ชื่อจริงสิ อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วหนูเขียนชื่อนะ ให้น้องนภัสสรลิมประพันธ์บอกพี่นะว่าเขียนยังไง
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ เล่นกันมาได้ ยังไม่ถึง10 นาทีเลยครับ เอ้ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนเพื่อนลุกขึ้นมา Oh my god yes boy Oh my god Oh my god หน้าทิ่มพื้นไปหนึ่งที หูใครหูก็ได้ช่วยมีใครก็ได้ช่วยฉันที นะจ๊ะ โอเคตอนนี้มีผู้ ใดก็ไม่รู้จะมาช่วยผมนะครับแล้วผมก็ตายทำไมก็ไม่รู้ ไม่ โอเคถือ ผมไม่ถือว่าผมแพ้ก็แล้วกันนะครับผมถือว่ารอดอยู่ในเกมนะถือว่ารอดแต่ว่าไม่ได้ออกมาจากในประตูนะครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรารออีกเดี๋ยวเรา เล่นกันอีกสักแมตช์หนึ่งกันดีกว่านะครับ ตะกี้เพิ่งอัดกลางเกม <laughs> ยังไม่ได้อันนี้เลย มาคราวนี้ เอาละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่าใครจะได้เป็นกันนะครับ Toxic Trixie โอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็รอมาสักประมาณหนึ่งนะครับนี่ไงโอเคเลือกแมปผมเอาแบบนี้ก็แล้วกัน แล้วแต่จะเลือกกันนะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค ไป เรา โหลดแมปกันเลยนะฮะ เปิดผู้เล่น จะได้เป็นฆาตกรรู้สึกว่า Scrap V จะได้เป็นนะครับ โอ้โห ใช้ skin ซอซะด้วย เคปะ เราก็ เกิดมาเราก็รีบหาที่แอบแล้วก็เก็บของแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามหาเพื่อนด้วยเพราะว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวเราอาจมีสิทธิ์ตายมากกว่านะ ไปเจอเพื่อนนะครับหรือถ้าเจอเพื่อนบางคนที่ไม่นิสัยอย่างแย่เนี่ยเขาก็จะลากฆาตกรมาหาคุณนะครับซึ่งคุณก็จะหัวเราะมากๆเลย โอเคเจอเพื่อนแล้วนะครับหนึ่งคน แต่ว่าเขาจะแอบในนี้นะครับงั้นผมแอบตัวข้างๆก็แล้วกัน โอเคเราก็แอบไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะรอดนะครับ แต่ผมว่าผมออกมาดีกว่า เปิดประตู โอ้ my god ผมเจอตั้งแต่เริ่มเกมเลยเหรอเนี่ย เจอฆาตกรตั้งแต่เริ่มเกม แต่รู้สึกว่าฆาตกรจะไม่ไล่ผมนะฮะ ก็โชคดีไป จุ๊บ จุ๊บ ตอนนี้ <coughs> เราก็ แล้วก็มาอยู่ตรงเดี๋ยวโซนที่รู้สึกจะเป็นโซนกินข้าวแล้วมั้งครับ ไม่ใช่ เนี่ยฮะมันมีโต๊ะเต็มเลยผมว่าน่าจะเป็นโซนกินข้าวเนี่ยแหละ โอ้มีเถาวัลย์อะไรด้วยเถาวัลย์ขึ้นหนิมอะไรวะเนี่ยคนนี้ คนเนี้ย ตอนนี้เก็บของแล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งทีครับ โอเคเก็บของครบแล้วครับนี่10 อย่าง โอเคทีนี้เราก็เหลือแค่เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ รู้สึกว่าที่ที่ผมแอบเนี่ยจะใกล้กับตูด้วยนะครับอี มีดอยากได้ โหถ้าทุบกระจกแตกได้นี่ผมหยิบอันนี้มาเลยเนี่ยอันนี้เท่สุดแล้ว เท่สุดที่ผมเห็นในนี้นะ ผมก็ใส่มีดอันนี้นะครับมีดขนม ในนี้ก็มีนะฮะ ผมใส่มีดอยู่ ค่ะ ตรงนี้ก็ น่าเนียจริงด้วยตรงนี้เป็นโซนกินข้าวนะครับผมว่าแล้ว ผมว่าผมขึ้นมาแอบตรงนี้ดีกว่า ฆาตกรมันไม่น่าจะขึ้นมาได้หรอก รู้สึกว่าเพื่อนกำลังหาที่แอบอยู่แล้วก็เพื่อนก็ไปจากผมเลย ก็มีเพื่อนคนนี้มาอยู่อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับซึ่งเป็นประตูทางออกนั่นเอง หลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแรก ของผมใน Survive the Killer นะครับก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะฮะ หรือไม่ก็ดูคลิป ล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะครับเมื่อตอนนั้น โอ้ยอยากขึ้นไปแอบด้านบนจังเลยแต่ขึ้นไม่ได้ แต่อะไร เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลสรุปของอะไรนะฮะ การรับสมัครเข้าเปิดรับช่องเปิดรับสมัครกันนะครับถ้าเกิดว่าล้มเหลวเนี่ยผมก็จะไม่ทำแล้วนะฮะ เราแอบอยู่ในท่ออันนี้ก่อนท่อนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ แอบกัน โอเค เนี่ยตอนนี้ อะไรนะฮะ เวลาจะหมดแล้วนะครับ โอเค 5 4 3 2 1 ประตูทางออกเปิด เยี่ยม เราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว yes เรียบร้อยนะครับ เราสามารถ <coughs> ออกมาจากในคุกได้แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาที่จะมาอัดเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันเกิดของน้องผมนะครับ ก็ ผมต้องไป อันนี้อะเนาะไป นั่นแหละครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปสักเท่าไหร่ โอเค ได้คลิปหน้า จะเป็นอะไรเดี๋ยวทุกคนมารอติดตามกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ